กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมซูชิในฝันกันนะครับนะซึ่งไอที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยนี่นะแบบระดับดาวเลยเนี่ยผมเล่นมานานแล้วนะทุกคนนะเนี่ย เวลตันของมันก็น่าจะเป็นดวงอาทิตย์ไหม อ๋อ ก่อนมันสิ้นสุดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ โอเคน่าจะอัปเดตใหม่นะทุกคนนะ <coughs> ผมได้กลับมาเล่นนะครับนะซึ่งนี่คือลูกค้าลอย มา เราจะเข้าไปดูในร้านกันเลยนะครับโอ้โห นี่คือในร้านนะครับสภาพในร้านก็เยอะได้นะครับดูดิโอ้ว้าวโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างกันเลยนะครับ เก้าอี้เหมือนเดิมนะทุกคนนะจะยังไม่ซื้ออะไรก่อนลูกค้าก็เยอะนะครับ เกมนี้มันเปิดเพลงได้นะแต่ผมไม่ได้เปิดนะทุกคนนะโอเคเอาล่ะโอ้เดี๋ยวผมจะไปอัพเวลนะครับ กด อัปเกรดเมนูนะครับผมจะอัปเกรดนะ อัปเกรดอะไรดีอะทุกคน มันมีหลายอย่างมากเลยอะ เอาเป็น เอ่ออันนี้ไหม อัพอัพรัวๆเลยเอ้ยไม่ได้ มันต้องอัพตัวเลเวลของมันทุกคนนะนี่อะไรอ่ะ ไม่เปลี่ยนเลยผมมีประมาณเท่าไหร่นะ หนึ่งล้านป่ะทุกคน น่าจะหนึ่งล้านนะทุกคนนะโอเค ผมจะไปพัฒนาเมนูใหม่นะทุกคนโอยาโกด้งเหรอ โอยาโกด้ง อุ้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดเมนูใหม่กันนะครับนะ โอเคทุกคนมาเราจะมาอัปเกรดเมนูกันนะครับนะ เอ่ออัปเกรดเมนู อยู่ไหนแล้วทุกคน นี่ไงเมนูแล้วก็กด อาหารใหม่เหรอ อันไหนอ่ะ คือเมื่อกี้เห็น เอ้าไม่มีไม่ใช่เหรอทุกคน โอ้ยาโก ไม่มีเหรอทุกคน เกมน่าจะบั๊กนะทุกคนนะ โอเคละอัพเลย เอ่ม เมนูก็อัพหมดเลยนะ เกมผมน่าจะยังอัพไม่ได้นะเพราะว่ามัน มันยังไม่ถึงอันนั้นเดี๋ยว โอ้โหคนเยอะมากห้องส่วนตัวอันนี้มีคน อ๋อผมต้องปลดล็อกใช่ไหมทุกคนเนี่ยโอเค ก็ เอาไหมเอาดีกว่านะทุกคนนะ เข้าไปแล้วดูดิโอ้พื้นพื้นก็สวยอ่ะ พื้นใหม่นะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นร้านเก็บเงิน อัพ ผมว่าผมจ้างพนักงานดีกว่านะพนักงานมันมี มันมีแต่ชั้นสองชั้นสามอ่ะผมอบรมพนักงานไปก่อนนะ ลงไป ลง อบรมแค่บริการพอนะทุกคนนะ เชฟเชฟเหรอถ้าเราถ้าเราอัพอัพเชฟมันจะเป็นยังไงเหรอทุกคน เออเชฟ เราสามารถอันนี้ได้ใช่ไหมอบรมอบรม เพิ่มความเร็วในการทำงานอบรมไปเลยอบรมไปเลย โอเคนะทุกคนนะ เราก็รอนะครับ โอเค โอ้โหนี่ผลิตเหล้าทีได้อย่างนั้น ใช่เหรือทุกคน โอเคเอาล่ะมันมีอะไรอีกไหมทุกคนนี่อันนี้ช็อป รับฟรี โอเคนะครับนะถ้าสมมุติใครอยากให้ผมถ่ายเกมนี้อีกนะครับก็เขียนมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเอานี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับบาย